สวัสดีค่ะ FC ทุกคน อีคิวน้อยกับป้าอ้อยสวัสดีจ้าพวงไปค่ะ ลงไปเบิ่งต้นไม้ เบิ่งพวกผัก ต้นมะเขือ ว่าทำไมต้นนี้มันตายแบบนี้ล่ะ เนี่ยนะ ต้นนี้ตาย มะเขือพริก เชฟอ้วนต่อท่อน้ำมาแล้วค่ะ อันนี้พริกนะคะเนาะ เชฟอ้วนปลูกเอง <laughs> เหี่ยวตะฟอบตะแฟบนะ เพิ่นต่อ มอง น้ำก็แห้งแล้วนะจ๊ะ เกาะกลาง ตะไคร้ขึ้นใบเขียวหมดแล้วนะคะเนาะ
โอ้ย
หืม
เด้
โอ้ มะละกอเหี่ยว
ลูกปลา
จ้ะ ปลาเฮา บ่เห็นลูกปลาเลย บ่แม่นปลานิลใหญ่สามตัวนั้นกินลูกปลาเบิดแล้วบ่ โอ้ นู่นจ้ะ ปลาตะเพียน ขึ้นมาหากินอาหาร อยู่ในกระชังนี้เป็นปลาดุกเนาะค่ะเนาะ เชฟอ้วน ปลาดุกเฮาสิเอาใส่ในกระชังเนาะจ้ะ เพิ่นน่ะ เพิ่นขึ้นมากินอาหาร อยู่ล้อมรอบกระชัง พวกปลาตะเพียนกับปลานิลเนาะจ้ะเนาะ นี่ปลาตะเพียน ปลานิล เพิ่นขึ้นมาข้างกระชังเต็มเลย โอ้ ลูกแมงตับเต่าลอยเต็มน้ำเลย ปลาดุกน้อย เดี๋ยวนะ ปลานิล 700 ใช่ไหม 500 600 ปลานิล 600 หรือ 700 นี่แหละ แล้วก็ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน 2,000 ปลาดุก 1,100 ปลา 3,000 โตจะอยู่ในบ่อนี่ ถ้าป้าอ้อยคิดบ่ผิดเนาะ เพราะว่าป้าอ้อยสั่งปลาตะเพียนเพิ่น 1,500 ปลาดุก 1,100 แล้วก็ปลานิลอีก 700 เขาเจ้าแถมมาอีกสองถุง ถุงละ 100 โต นี่แหละ ประมาณ 3,000 นี่แหละเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้ามันใหญ่ก็เต็มบ่อแล้วนี่นะ ทีแรกว่าสิเฮ็ดสามกระชัง เฮ็ดบ่ทัน พันธุ์ปลามาก่อน หาพันธุ์ปลาได้ หาพันธุ์ปลาได้แล้วก็ฟ้าวไปเอากระชังเลยเนาะจ้ะ <laughs> หาพันธุ์ปลาได้วันเสาร์ วันศุกร์ วันเสาร์ฟ้าวไปซื้อกระชัง วันอาทิตย์เขาเจ้าเอามาส่ง เฮ็ดกระชังบ่ทัน ปลาขึ้นมากินหัวอาหารเต็มเลย เดี๋ยวป้าอ้อยพาเลาะไปเบิ่งไอ้สายน้ำเชฟอ้วนเพิ่นสั่งมาต่อเมื่อวานนี่ โอ้ย ต่อท่อน้ำอ้อมบ่อเลย ยังบ่อ้อม ฝั่งทางพี้ยังบ่อ้อมนะจ๊ะ เพราะว่าสายไปบ่ถึง เบิดงบก่อน ซื้อสายอันนี้มาอีกอะ ไปได้แค่สุดแค่ริมนั้นเนาะค่ะ ต้องต่อสายอีก จั่งสิอ้อม เดี๋ยวไปเบิ่งข่าตะไคร้กัน นี่จ้ะ เชฟอ้วนซื้ออันนี้ เขาเรียกท่อน้ำอะไร เวลาเปิดแล้วน้ำมันกระจายไปนะจ๊ะ ท่อน้ำหยด นี่ ข่าก็กำลังป่งหัว ตะไคร้ก็ป่งใบงามแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ ทั้งสองฝั่งเลย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะจ๊ะ เริ่มเขียว เดี๋ยวถ้าฝนตกจักหน่อย เดี๋ยวป้าอ้อยสิมาไต่เขียดน้อย ก็เอาตะไคร้เฮาก็ได้ ปลาน้อยมันมาทางพี้บ่วะ มันมาคลองบ่ บ่มา มีแต่ปลานิลนั่นแหละ ไม่ในน้ำ รดผักยังไงไม่เห็นจะโดนน้ำเลย ต้นผักแห้งแกงแดงอยู่จ้ะ หดบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ มันมืดก่อนเมื่อวานเนี่ย เพิ่นเลยขึ้นไปก่อน ต้นแคเพิ่นปลูกอยู่ในเกาะพุ้นเนาะค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นขวัญกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ป้าอ้อยไปต่อน้ำหดทางพุ้นก่อนค่ะ เพราะว่าหม่องนี้มันบ่ถืกน้ำเลยเนาะจ้าเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า